สวัสดีค่ะชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะให้ผลในช่วงระหว่างวันที่1ถึง15 เมษายนค่ะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ผลของไพ่เนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นดูดวงรวมแบบนี้ให้คุณดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปค่ะอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสามารถนำไปป้องกันปัญหาได้นะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมป้องกันปัญหาได้ก่อนเลยนะเพราะว่า คนที่ควบคุมดวงชะตาก็คือคุณเองก็คือพฤติกรรมของคุณเองนะแล้วก็ถ้าต้องการที่จะ ตัดสินใจในเรื่องสำคัญเนี่ยนำคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเรื่องความรักเด็ดขาดนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะในเรื่องของการที่จะอยู่จะไปใครเข้ามาจะเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องดูข้อมูลแบบที่เป็นของตัวคุณนะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะเสริมในเรื่องของงานเงินความรักโชคลาภก็ติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางรวมถึงโดยเฉพาะทางเพจ Facebook นะหมอส้มวินตรานะคะสามารถเข้าไปกดติดตามก่อนได้เพราะจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนนะสามารถถามตอบกันได้แบบปกตินี้ได้เลยฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปของส้มเพราะว่าช่วงนี้ คลิปอะออกมาเยอะมาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดแจ้งเตือนบางทีอาจจะพลาดคลิปราศีของคุณได้นะเพราะฉะนั้นกดไว้เลยค่ะ มาคุยกันเรื่องดวงดาวนิดนึงก่อนจะไปถึงเรื่องไพ่นะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสนะคะก็จะมาอยู่ใน โซนของเรือนสุภะเรือนสุภะแล้วก็โยกมาเรือนกัมมะนะในช่วงนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษาในส่วนดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะย้ายเข้ามาแล้วช่วงนี้ที่คลิปออกเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะอยู่เนี่ยต้องระวังแต่พอต้นเมษาเลยนะคะศุกร์ย้ายมาอยู่ในเรือนที่ดีขึ้นอยู่ในเรือนสุภะนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันบ้างแต่ก็ความรู้สึกมันดีขึ้นความรู้สึกต่างๆมันโอเคขึ้นเลยนะคะใครที่สุขภาพของแฟนหรือสุขภาพของเราไม่ค่อยโอเคก็จะดีขึ้นด้วยนะส้มว่าหลายๆอย่างดีขึ้นมากๆในส่วนของคนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่ ทำงานร่วมกันหรือเจอรักทางไกลรักทางโซเชียลชาวต่างชาติได้เลย ระวังสแกมเมอร์นิดนึงเนาะ นะคะก็ค่อยๆศึกษาใครที่ปัด Tinder อะไรก็ดูให้ดีนะคะอาจจะได้เจอคู่ครองในนั้นนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะด้วยความที่อยู่ในเรือนสุภะอาจจะนำโชคลาภมาให้กัน นะนำโชคลาภเงินทอง ช่วยเหลือกันเรื่องการทำงาน ธุรกิจการทำงานเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับคนมีคู่นะคะถือว่าดวงดาวมาอยู่ในเรือนชะตาที่ค่อนข้างดีมากๆค่ะเอามาดูกันนะสำหรับ ไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกคือไพ่ควีนเหรียญเห็นไหมคะ ควีนเหรียญเลยนะ ราชินีเหรียญเลย เพราะฉะนั้นส้มคิดว่า ในช่วงนี้ ฝ่ายหญิงจะค่อนข้างเป็นฝ่าย support นะราชินีเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ทำงานในบ้านก็เก่ง แต่อาจจะแบบไม่ได้เยอะไม่ได้ทำเยอะ แต่งานนอกบ้านนะคือเก่งมากในเรื่องการบริหารจัดการนอกบ้านพาเงินเข้ามาในบ้านเนี่ยดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝ่ายหญิงจะค่อนข้างมองอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งแล้วก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพานะ นำ ฝ่ายชายอ่ะให้ดีขึ้นได้เลยนะเป็นในลักษณะที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนารีอุปถัมภ์อ่ะ แฟนพารวยนารีอุปถัมภ์อะค่ะประมาณนี้เพราะว่า ไพ่ราชินีเหรียญคือไพ่เศรษฐินีประมาณนี้เลย นะขึ้นไพ่ตรงนี้มาก็ต้องพูดแหละ <laughs> นะการอยู่ด้วยกันนะคะจริงๆมันค่อนข้างที่จะดูเหมือนปกติ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านี้แหละแต่ตอนนี้คือปกติมีการปักหลักอันนี้คือคิงถือไม้เท้านะคะก็อยู่ตรงนี้แหละคิงถือไม้เท้าในเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ สบายๆคืออาจจะติดขี้เกียจนิดนึงก็ได้นะแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วมีตรรกะเหตุผลในเรื่องของการทำงานหรือมีแนวคิดที่ดี สุขุมรอบคอบประมาณนี้เลยนะคะแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่ามีเรื่องของงานเงินเข้ามาทั้งๆที่เป็นการทำนายในเรื่องของความรักแสดงว่าส้มคิดว่าหลายๆคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากินแล้วก็เหมือนกับ ปัญหามันไม่ค่อยมีเยอะอะนะในหลายๆคู่ขึ้นไพ่3เหรียญคือก็ หลายๆคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ได้ว่าตัวจะติดกันมากหรืออะไรนะคะคือมีช่องว่างพอประมาณ นะเหมือนไม่ค่อยผูกมัดกันเท่าไหร่ นะในช่วงอันนี้ในช่วงต้นปักนะ ครึ่งแรกของปักจะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าในบางคู่ส้มต้องบอกว่าในบางคู่นะคะมีเรื่องของการที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ผูกมัดไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางใด มีการส่องมีการมองจ้องกันในช่วงครึ่งหลังของปักนะคะมีการจับสังเกตนะอันนี้ นะไพ่เด็กถือดาบมีการจับสังเกตมีการส่องมองจริงๆแล้วส้มมีความรู้สึกว่าอารมณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นน่ะทั้งปักที่มันเกิดขึ้นน่ะส่องมองเพราะว่าอะไรเราไม่ต้องการที่จะสูญเสียคนรักไปอ่ะ เราไม่ต้องการที่จะสูญเสียคนดีๆไปอ่ะประมาณนี้เลยในบางคู่มีเรื่องของคนรักเก่า ที่ยังปกปิดปิดบังกันอยู่ในบางคู่นะส้มบอกในบางคู่นะคะมีเรื่องของคนรักเก่านะก็คือ มันมีปัญหาเรื่องของการที่บางคู่มีเรื่องคนรักเก่าที่ปิดบังไว้เพราะว่าไพ่ The Magician คือการแบบโกหกปิดบังหรือในบางคู่เป็นเรื่องของการให้คำมั่นสัญญาแล้วทำไม่ได้ แล้วปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไปแล้วมันเกิดไปแล้ว แล้วในปักษ์นี้ก็คือ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ พยายามที่จะทำให้ดีขึ้นถึงแม้ว่าจะทำยาก คือเราเหมือนในแคปชั่นอะคือฝ่ายที่ทำปัญหาให้เกิดขึ้นอะคือเราก็รู้สึกแหละว่า เราก็ไม่น่ารักหรอก บางทีเราก็ปรับปรุงตัวไม่ได้ด้วย แต่ถ้าจะให้เราออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ย ให้เรายอมแพ้ไปเลยอะแล้วไม่ให้เรารักษาคนรักที่ดีๆเอาไว้อะเราไม่ยอม แม้ว่าเราจะเป็นคนดีไม่ดีน่ารักไม่น่ารักก็ตาม แต่เราจะไม่ยอมไป <laughs> ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมไป ประมาณนี้เลยนะ คอยส่องดูตลอดแฟนทำอะไรนู่นนั่นนี่ แต่ถามว่าพฤติกรรมดีขึ้นไหมก็ <laughs> อันนี้ก็คือเคส by เคสไปเนาะ แต่ส้มก็ต้องบอกว่าในส่วนใหญ่ถ้าเป็นดวงรวมในไพ่นี้ก็คือ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจจะค่อนข้างน้อยค่ะ แต่จะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ค่อนข้างมาก มาดูผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมิถุนนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน Seven of Crystal ค่ะสำหรับไพ่ใบนี้ ส้มคิดว่าเขากำลังพยายามคิดวางแผนในเรื่องความสัมพันธ์อยู่ว่าเขาควรจะทำอย่างไร เพื่อให้มัน เขาควรรอบคอบขึ้นไหม เขาควรรักษาความสัมพันธ์นี้ มันเป็นการคิดวางแผนของเขาอะและในบางคนตัวเขาเองก็มีคนเข้ามาให้เลือก ยิ่งถ้าเกิดความสัมพันธ์ยังไม่แบบผูกมัดอะไรกันมากเนาะ หรือไม่ชัดเจนอะตัวเขาเองมีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะนะ และเขากำลังพิจารณาอยู่ในช่วงที่เขาก็ยังไม่เลือกใคร และเขาก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าเขาจะเลือกใครดี ประมาณนี้นะ อีกใบหนึ่งคือ King of Wands นะคะ อันนี้เป็นไพ่ราชาถือไม้เท้าซึ่งเนี่ยขึ้นเหมือนกันเลย สุขุม smart ภาพลักษณ์ดีค่ะ นะสุขุม smart ภาพลักษณ์ดีทำงานเก่งนะคนนี้ <laughs> เหมือนโฆษณาชวนเชื่อยังไงก็ไม่รู้ประโยคเมื่อกี้นะคะ คือเป็นคนที่แบบ เป็นคนแบบ cool ๆแบบนิ่งๆอ่ะสุขุม ซึ่งอาจจะถูกใจชาวมิถุนมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือสมองเขาอ่ะดี ความคิดดีนะเขาปักหลัก คนเนี้ยส้มไม่รู้ว่าลึกๆเขาเป็นยังไงอะนะ แต่ว่าภาพลักษณ์ที่เห็นเป็นประมาณนี้ และสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวจริงของชาวมิถุนแล้ว เขาจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด เพราะ สิ่งสำคัญของชีวิตคนคนนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ก็คือ การทำงาน การทำงานเขารู้สึกว่าคนที่ทำงานนะถูกโฉลกกับเขา เพราะเขาเป็นคนที่จริงๆ เขาก็รู้สึกว่ามนุษย์เกิดมาก็ต้องทำงานนะคะนะเรื่องนี้เขาค่อนข้างชื่นชมชาวมิถุน แล้วก็อยากจะอยู่กับชาวมิถุนไป เรื่อยๆ ตลอดไป ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นอารมณ์ปักหลักนะคะThe Chariot ค่ะ ชาวกรกฎค่ะ The Chariot หัวกลับ ชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนประเทศเดียวกันคนละภาคก็ได้ เป็นคนในลักษณะของคนที่มีอีโก้สูงสูงทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจก็ได้ค่ะ อีโก้สูงมากเลยค่ะ นะแล้วก็เขามามาไปไปด้วยนะอยู่ไม่นิ่งจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยไพ่ใบนี้นะ อีโก้สูงแล้วก็ไปสั่งเขาไม่ได้นะเขาอยากกลับมาตอนไหนเขาก็ต้องได้เขาอยากไปก็คืออย่ามาบังคับเขาเขาเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง ในบางช่วง เป็นคนมีอารมณ์แบบชั่ววูบอยู่อารมณ์ร้อนๆแรงๆเนี่ยมีอยู่นะเพราะฉะนั้นส้มจะบอกว่าการอยู่กับเขาก็ต้องค่อนข้างระมัดระวังหน่อย เขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองแบบขั้นสุดส้มบอกเลยว่าขั้นสุดนะ มาดูกันนะคะถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีแล้วส้มก็ขยายความคนของคุณให้ด้วยค่ะชาวมิถุน ในระดับแรกนะคะคือคนคนนี้เป็นคนที่แลดูภาพลักษณ์ดีมากๆแต่เขาเป็นคนที่ไม่อยู่ติดที่แล้วก็เป็นคนที่ไปไปมาๆรวมถึงเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาแล้วเขาก็ไม่หยุดเลือก ไม่หยุดเลือก แม้ว่าจะให้ใครเป็นตัวจริงแล้วแต่ไม่หยุดเลือกค่ะแล้วก็มามาไปไปไม่นิ่งเลยค่ะภาพลักษณ์ดีแต่ว่า เป็นปลาไหลอ่ะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะเป็นอารมณ์นั้นเลยนะในอีกกรณีหนึ่งคือเขาไม่ได้มีใครเขาไม่ได้มีใครแล้วเขาพยายามคิดว่าทำอย่างไรถึงจะก่อร่างสร้างตัวให้ได้เงินมาให้คุณช่วงนี้เขากำลังโฟกัสเรื่องงานเงินมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหา ระหว่างเขากับคุณก็คือ เรื่องของอีโก้ ถ้าเกิดว่า ชาวมิถุนอยากให้เขาทำอะไร บอกเขาดีๆนะคะต้องอ้อนเลย ถ้าไม่อ้อนก็คือ ทำให้ช้าหรือไม่ทำให้เพราะเขาชอบคนอ้อนคืออีโก้สูงน่ะเวลาจะใช้หรือบอกให้เขาทำอะไรเนี่ยแล้วถ้าเกิดไปสั่งเขายิ่งดื้อนะดื้อเลยดื้อใส่ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดดีๆเนี่ยอ่อนเลยยวบยาบ เหมือน เราต้องรู้จักทางจุดอ่อนเขาอะ เข้าให้ถูกทาง ประมาณนี้นะคะเข้าให้ถูกทางนะ โอเคค่ะคนโสด คนโสดสนิทแบบที่ไม่เคยมีสถานะนะคะโสดสนิทแบบที่ไม่เคยมีสถานะอาจจะมีแค่คนคุยนะ มีใครเข้ามาบ้าง ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีเข้ามาเยอะค่ะชาวมิถุน เยอะอ่ะ <laughs> เยอะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงนะชาวมิถุนนะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันกำลังส่องคุณอยู่เขาก็กำลังพิจารณาคนอื่นไปด้วย ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนภาพลักษณ์ดีดูดีกำลังส่องคุณอยู่นะในบางคนโดยเฉพาะชาวสิงห์ระมัดระวังที่เขายังตัดไม่ขาดจากคนรักเก่านะ เฉพาะนะเฉพาะชาวสิงห์ชาวกรกฎเข้ามาเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลแต่ดีเฉพาะช่วงแรกๆหรือเปล่าโปรโมชั่นเหมือนจะแรงเฉพาะแค่ช่วงแรกแล้วหลังๆอาจจะเผยธาตุแท้หรือความเจ้าชู้หรืออีโก้แรงๆออกมาอันนี้ก็ต้องค่อยๆพิจารณานะ ในส่วนของ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ยก็ส่องเนี่ยสนใจนะส่องเอาจริงๆตัวชาวมิถุนเองรู้ตัวดีนะคะว่าตัวเองนะมีเสน่ห์ รู้ตัวดีและรู้ตัวด้วยว่าเสน่ห์ที่ทำให้คุณมีมากยิ่งกว่าเสน่ห์ของภาพลักษณ์ภายนอกก็คือเรื่องของการทำงานการทำเงิน มีความแบบ ดูแลตัวเองเก่ง สร้างเป้าหมาย ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้เรื่องงานเงินคือดีมากๆจนทำให้มีคนอยากเข้ามาชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ค่ะเขาเป็นสายเปย์นะกำลังจ้องคุณอยู่ ประมาณนี้เลย มีเข้ามาเยอะ ที่ต้องระวังคือชาววันพุธชาวกันนะที่เขายังบอกอะไรคุณไม่หมดอาจจะมีอะไรปิดๆบังๆบ้างก็ต้องพิจารณาดูนะคะ ในส่วนของความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ย สำหรับคนโสดก็รู้สึกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะเราดูแลตัวเองได้ ชาวมิถุนรู้สึกแบบนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้จ้ะแต่ถ้าเข้ามาเนี่ย นะเข้ามาเนี่ยคือ ต้องรู้ใจเรานะ อย่าทำให้ความสัมพันธ์มันตึงเครียดบีบคั้นหรือมาแบบ ตื้อมากเกินไปก็ไม่ชอบเราชอบคนมีสมองอะ เข้าทางให้ถูกเราชอบคนมีสมอง แล้ว ตัวเราเองก็ ในบางคนนะมีคนคุยเก่าๆที่เราอาจจะยังคิดถึงอยู่ก็ได้นะเป็นชาวสิงห์อ่ะน่าจะเป็นชาวสิงห์ชาววันอาทิตย์ประมาณนี้เลยนะคะตัวเราเองก็อาจจะมีคนที่เราชอบแต่เขาอาจจะมีแฟนไปแล้วประมาณนี้เลย จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่า ส้มมีความรู้สึกว่าคนที่คุณจะถูกใจคือคนที่รู้จักพูดกับคุณดีๆ คือถ้าอีโก้แรงพอกันอาจจะไปในระยะยาวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณชอบให้คนยอมคุณ ชาวมิถุนเป็นชาวธาตุลมค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่กับคุณด้วยเนี่ย จะต้องเข้าใจเข้าอกเข้าใจนะว่าอารมณ์คุณก็มีการผันผวนไม่แน่นอน แล้วก็ต้อง มีศิลปะในการอยู่ร่วมกันกับคุณ นะแล้วอีโก้คุณก็สูงด้วยก็สูงเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นมาเราต้องยอมให้ได้คุณถึงจะรู้สึกว่า ถ้ายอมคุณก่อนได้เดี๋ยวคุณอ้อนทีหลัง <laughs> ชาวมิถุนจะคิดประมาณนั้นและส้มคิดว่าชาวมิถุนในบางคนตั้งกำแพงตั้งปราการตั้งกำแพงไว้ก่อนด้วยการที่บอกไม่หมดเวลาใครเข้ามาจีบถ้าคุณเห็นว่าเขาอะ บอกคุณไม่หมดหรืออ้ำมึงอึ้งคุณเตรียมแล้วนะ ไม่บอกความจริง เขาถามอะไรคุณคุณก็อาจจะตอบปกติแต่คุณจะตอบไม่ตรงความจริงอะเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจกับคุณก่อน นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะเอามาดูกันนะคะสำหรับ ในเรื่องของ คนโสดที่มีคนคุยนะคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะ สำหรับคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนจะเป็นในลักษณะที่ ยังความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน คุยกันไปก็ ยังไม่อยากมีสถานะกันนะ แต่ว่าก็ถูกใจกันในระดับหนึ่ง ช่วงนี้งานอาจจะค่อนข้างเยอะ แต่ก็ส่องกันไปส่องกันมานะ เป็นอารมณ์ที่ส่องกันหนักมาก ส่องกันหนักมากจริง ทั้งเราแล้วก็ทั้งคนที่คุยกับเรานะ ส่องกันหนักมากๆเลยค่ะ เพราะ มันมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรบางอย่างว่ามันอาจจะมีคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงนะคะ รวมถึง มีใครบางคนที่ แอบส่องคนเก่า แอบคิดถึงคนเก่า หรือแอบไปหาคนเก่านะคะ มีชาวสิงห์เรื่องเก่าๆนะ ชาวสิงห์ ในส่วนของการที่พูดไม่หมด บอกไม่หมด ซึ่งเรารู้สึกได้เนี่ย ก็จะเป็นชาววันพุธชาวกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ การพูดการเจรจาอะไร การพูดคุยกัน การศึกษากันในช่วงนี้ยังไม่ถึง6เดือนเนี่ย เรารู้สึกว่าในการคุยกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่เปิดใจ 100% คุยไปแล้วยิ่งแลดูนิ่งๆ แลดูปิดๆ ไม่เปิดเต็มที่ เดี๋ยวเราก็จะปิดให้เหมือนกัน เราก็จะไม่เปิดให้เหมือนกันนะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นอารมณ์แบบมาๆไปๆ เป็นอารมณ์แบบ คุยแล้วก็อาจจะหายไป แล้วกลับมาคุยอีก ไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยนะ เป็นแบบชาวต่างชาติคนไกลนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่าค่ะ โสดที่มีคนเก่านะ ชัดมากสำหรับชาวสิงห์ แล้วชาววันพุธชาวกันอาจจะไม่ยอมออกไปจากคุณ ชาวสิงห์ก็เหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งมีกรณีกันเลยอะนะ ไม่ยอมออกไป จะพยายามที่จะกลับมา อาจจะต้องระมัดระวังความดุดัน นะ อารมณ์ชั่ววูบ นิสัยอารมณ์ร้อนๆเนี่ย ชาวกรกฎ ชาวสิงห์ ชาววันพุธ ชาวกัน ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนไม่ยอมไป ไม่ยอมปล่อย นะ ชาวธาตุดินก็เป็นได้เหมือนกันเนาะชาวกันอย่างเงี้ย เป็นได้นะ อารมณ์ร้อนๆ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมไป ส่วนตัวคุณเองอ่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ถ้าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ แล้วคิดอยากจะกลับมาขอโอกาสอ่ะ ก็ได้นะ แต่อย่าบีบคั้นเรามากเกินไป คุณจะต้องทำพันธสัญญานั้นให้เป็นความจริง พันธสัญญา ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องสัญญา แต่ถ้าสัญญาแล้วต้องทำให้ได้ เราถึงจะให้โอกาสในการที่จะพิจารณาคุณในขั้นต่อไป นะ มาดูนะคะสำหรับ ไพ่ Shadowscape Tarot นะคะ The Chariot นะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ สำหรับระยะทางเป็นเรื่องสำคัญพยายามอย่าหยุดการติดต่อสื่อสารนะ ในเรื่องของอีโก้มีได้นะคะ แต่ว่า ลดระดับลงมานิดนึง แต่อย่าให้เป็นถึงขนาดที่พอไม่พอใจก็ไปมีคนอื่น ไม่พอใจก็เจ้าชู้อย่างเงี้ยควรลดเลยนะ แล้วก็ตัวของชาวมิถุนเองถ้าเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ย เราจะต้องรักษาคุณค่าตัวเองให้มากๆนะ เราต้องกลับมารักตัวเองให้เยอะๆ แล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ พยายามคู่ที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว พยายามอย่าปล่อยให้มันมีความห่าง เยอะนะ ในเรื่องระยะทาง เพราะว่า มันมีผลนะ มีผลกระทบจริงๆต้องติดต่อสื่อสารกัน ค่อนข้างที่จะตลอดเวลาหรือไม่ได้ตลอดเวลาติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ นะแล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะ สำหรับคนโสดนะคะคนโสดบางคนยังมูฟไม่ได้ คนโสดบางคนมูฟไม่ได้อะค่ะอยากกลับไปส่องคนเก่าตลอดเลย นะคนโสดในบางคนที่มีคนเก่าอะ ส่องตลอดอยากให้มูฟน่ะไพ่เหมือนกับอยากให้คุณเดินหน้าให้โอกาสตัวเอง อย่างน้อยก็ไปทำงานทำเงินให้เต็มที่นะในเรื่องของการที่จะไปส่องคนเก่าๆก็ส่องได้แหละแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆจางไปเองแต่ไม่อยากให้เก็บมาทุกข์แล้วมันทำให้ในเรื่องการสอบการเรียนหรือการทำงานมัน พลังงาน energy ตรงนั้นมันขาดหายไปเพราะว่าเอาพลังงานมาใช้ในการจมกับคนที่เราไม่ควรจมอยู่นานอะประมาณนี้เลยนะคะนะ เหมือนจะมีเด่นๆคือชาวต่างชาติที่เข้ามาเนาะนะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูก็แล้วกันค่ะสำหรับลักษณะของชาวต่างชาติคือไพ่อาจจะบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องเน้นในการดูคือดูว่าเขาจริงใจจริงหรือเปล่าหรือในบางคนอาจจะเข้ามาแบบเป็นเนื้อคู่เราก็ได้อะไรประมาณนี้ นะคะ เหมือนไพ่จะค่อนข้างเน้น มาดูสำหรับไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไรกับชาวมิถุนนะ ในเรื่องของเชิงบวกนะความคิดในเชิงบวกการปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆในเรื่องความรักในเชิงบวก Retreat นะคะ อยากจะตัดสินใจในเรื่องใดเรารับฟังข้อมูลจากหมอดูเพื่อนพ่อแม่ครอบครัวแต่คนที่จะต้องเอามาคิดทบทวนก็คือตัวเราเองหาเวลาละทิ้ง สิ่งวุ่นวายแล้วก็กลับมาคุยกับตัวเองเพราะเราเป็นคนที่ฟังเสียงตัวเองได้ชัดเจนที่สุด สุดท้ายเราจะต้องกลับมาคุยกับตัวเองว่าเรารับผลแบบไหนละได้แล้วถึงค่อยตัดสินใจนะ ชาวมิถุนขึ้นไพ่ Patience นะคะอันนี้นะ คืออดทน อดทนอดทนในที่นี้คืออะไร มันเหมือนเป็นการควบคุม จิตใจด้วยเหมือนกันสำหรับคนโสดเวลาที่มีคนเข้ามาค่อยๆพิจารณาไม่ต้องรีบร้อนนะสำหรับคนมีคู่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ อดทนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆสิ่งที่คุณจะต้องอดทนคือคุณจะต้องมีความมั่นใจ มีความอดทนที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบ เราอาจจะ ต้องกล้าที่จะทำอะไรเพื่อตัวเราเองและอดทนต่อการที่เราจะไม่มีคนที่เอาเปรียบเราอีกต่อไปหรือทำอะไรให้เราเจ็บปวดมากๆอีกต่อไปนะคะนะประมาณนั้นนะ บางทีมันเป็นเหมือนไพ่บอกว่าคุณจะได้พบกับสิ่งที่คุณรอคอยคนรักที่ดีมากขึ้นแม้จะเป็นคนเดิมหรือคนโสดอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่าเดิมแต่ทุกอย่าง คุณจะต้องจ่ายเป็นการรอ เป็นความอดทนประมาณนี้เลยค่ะ การให้คุณค่าตัวเองก็สำคัญนะ Believe in yourself เชื่อมั่นนะมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเอง ทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ นะรู้จักอดทนรู้จักการรอถ้าใครมารีบร้อนมาทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้อง รีบให้ตัวให้ใจเขามาบีบรัดเราอย่างเงี้ยอย่า อย่ายอมใครเพียงเพราะว่าเราอยากมีแฟน อย่ายอมใครเพียงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าพอไม่มั่นใจพอที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเท่านั้นที่จะบอกตัวคุณได้ว่าคุณควรจะคบใครหรือว่า ทำอะไรยังไงตัวคุณรู้ดีที่สุด แต่สำคัญไพ่นางฟ้าบอกชาวมิถุนว่า คุณต้องศรัทธาในตัวเองมั่นใจ ว่าคุณ สามารถมีคนรักที่ดีได้ คุณเนี่ย ให้คุณเนี่ยกลับไปมองคนที่รักคุณและเห็นคุณค่าของคุณ คุณถึงจะอยู่ได้อย่างสง่างามประมาณนี้เลยนะคะ ให้เห็นคุณค่าของความรักที่มีต่อตัวเอง การที่เราจะได้ความรักดีๆก็คือการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ยืนอยู่ได้อย่างสง่างามประมาณนี้เลยนะคะ นะมองเห็นคุณค่าของคนที่รักเราจริงๆค่ะ เพราะว่าความรักดีๆจะทำให้เรารู้สึกแบบ อยู่บนโลกนี้ได้โดยมีความยิ้มแย้มสดใสสง่างามนะ ขอบคุณมากๆนะชาวมิถุน ขอให้ชาวมิถุนทุกคน เจอความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคนนะคะ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ